อย่าเอะอาเสียงดังครั้งนี้ที่กูมากูต้องการสิ่งเดียว
สเต็ปซิลสักสองเม็ดไหม
ศัตรูอยู่ณเบื้องหน้า
ในคอมีเป็ดหรือเปล่า
เก่งนักร้ายนักไม่ใช่เหรอ เอาสิ ไปสู้กับมัน
เคยสู้เลยแต่สู้ไม่ได้ ช่วยหน่อยนะ
เอาสิ
สู้ไม่ได้ช่วยหน่อยสิ
พอมาถึงคราวเนี้ยก็ต้องมาพึ่งนัดเดชน์
ฮะ
และที่เพิ่งศึกเหรอณเดชน์เนี่ย
เออใช่
เอ๊ะทำไมนอกจอทำไมตัวยาวแล้วเกิน
ณเดชน์
ฮะ ใช่
ถ้าณเดชน์ไม่ช่วย แล้วน้องยาย่าทำไงอะ
นี่ยาย่าหรือยาฆ่าย่าเนี่ย
เออไอ้นี่
เฮ้ย
เข้าใจผิด
มึงเล่นอะไรกันวะไร้สาระว่ะ ถ้ามึงแน่จริงนะ มึงส่งไอ้หน้าแกนะมาโต้กู
ยังไง
มึงแหละทีเนี้ย
ไอ้สัตว์นี่มึงว่า
เฮ้ย
เสียงเป็นไร
ไอ้น้องหัวหน้านะ
นี่เราหัวหน้านะเนี่ย
นี่มึงรู้ไหมฮะถนนเส้นเนี้ยกูเดินมามากแล้ว มึงรู้ไหมกูสักอะไรมาเต็มตัวนะมึงรู้ไหมมึงอยากตายใช่ไหม
บอกเข้าไปไอ้ละสักอะไร
จะเอาไว้มีดเนี่ย
เปล่ากูสักแต่เมตตามหานิยมเฮ้ยกูไม่ได้สักหนังเหนียว
แล้วทำเป็นคุย
มึงใครใครเนี่ย
นี่เจอคนของกูก่อน
ใคร
ณเดชน์ยาย่าเหรอจะสู้ปอนัทวุฒิอย่างกูได้เหรอ
อันนี้ อันนี้พี่ป๋อหรือพี่ป้อเนี่ย
พี่ป๋อ
นึกว่าพี่ป้อ
นี่
นี่แค่จิ๊บจิ๊บเว้ย
เตรียมหา
กูเนี่ยเว้ย
กูอุตส่าห์ถือมา
จอยไม้ทองคำ
นี่
ใครลืมกระเป๋าเอาไว้ที่นี่
ใส่เอฟเฟกต์ด้วย
ร้องเพลงโชว์ด้วย
เปิดดูตะกี้เจอฟอยดูดมา เปิดเข้าไปดู โอ้โหยาบ้า
เดี๋ยว
แถมมีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋า
นาย อ้ายตายตายแล้ว
มึงดูดกัญชาหรือมากันแน่
อ้าวกระเป๋ามึงไงจะหนี
เดี๋ยวกูจะแย่ให้รีบมาเอา
มีตำรวจไหมเนี่ยแถวเนี้ย
พี่หรือเปล่าพี่หมี
มึงอยู่ตรงไหน ของมึงหรือเปล่า มาเอากระเป๋ามึงคืนไปเลย
กระเป๋าผม
แล้วมึงพกกัญชาทำไม มึงพกกัญชามาทำไมเนี่ย
ฮะ เราต้องถวายพ่อแก
อ๋อ สาเหตุที่เขาพกกัญชามา
เอออ๋อ
เอามาถวายพ่อแก่
อ๋อ ใช่ป่ะเนี่ย
พระ
แล้วมึงเอามาทำไมเป็นโลโล
พระหัสทีต้องถวายทีพระหัสทีต้องถวายที
ถวายที่ละโลเลยเหรอ
พระพระแก่ดูจริงๆอะสองขีด
แล้วที่เหลือ
อ้าวแล้วอีกแปดขีดอ่ะ
ลิเกมั่งละนาดมั่งเรา
ไอ้บ้า
ไม่
มีที่ไหนเรา
มึงมาหาลาด
ไม่มีไม่ไม่มีทีมงานเราไม่มี
ละนาดละนาดมีเหรอ
ไม่มีใช่ไหมพี่หมีไม่มีนะ
ไม่มีไม่ ลิเกของเราเรื่องยาเสพติดไม่มีแน่
ใช่ค่ะ ลิเกเราเยาวชน
ยอมรับเลยว่าคลองหกไม่มีที่นี่ไม่มี
ครับผม
เพราะว่าไม่เย็น
มึงรู้ได้ไง
เพราะว่าไม่เย็นหาแล้วไม่มี ไป
มึงไม่
มึงไปหาที่หาที่ไหนเนี่ย
ไปได้ ไปได้ธัญญะนุ่น
เฮ้ยมึงนี่นะ
เหรอเหรอไอ้นุกก็ปรับทั้งคืนเลย มึงปรับเสร็จยังเนี่ย
ทำอะไร
แล้วมึงใครเนี่ย ไอ้ชุดม่วง
ถามว่าพ่อมึงเหรอกูเพิ่งร้องเลยเมื่อกี้
อ้าว
ของจ่อยไง
อ๋อ
จอยพี่จอย
เอาเพลงไทยมาไอ้เจ๊
พี่จอย พี่จอย
นี่ ทีหลังมึงเล่นอะไรมึงนัดกูบ้างไหม
ก็เนี่ยแหละ ก็บอกว่าเล่นกับลิเกอาวุโสก็แบบเนี้ย
มึงใครเนี่ย
อยากรู้
เออ
มีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้เคยฟังเปล่า
เดี๋ยวใคร
จ๊ะจ๊ะ
โหเพลงโคตรเก่า
แน่ใจแล้วเหรอว่าจะมีผัว เจ๊ว่ามีผัวมันดีกว่าไหมกูได้
โคตรเก่าแล้วแต่นี้มันต้องเพลงสมัยใหม่
นี่จ๊ะเหรอ
เพลงอะไร
เออจ๊ะ
กูนึกว่าแจ๊บ
ไป
อีแจ๊บหาย
นี่มันต้องเพลงอย่างกูนี่
เพลงอะไร
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวแจ๊ผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงนะเนี่ย
โอ้โห พี่แจ๊ดเหรอนะ
เมื่อวานไปเล่นเมืองทนอ๋อ เมื่อวานไปเล่นเมืองทน สาวๆตะโกน
อันนี้คนหรือเฮีย
คนนะเนี่ย
ไอ้แจ๊กกับไอ้จ๊ะถึงหมดแล้ว
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเคลียร์
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
กูสงสัยมานานแล้ว
สงสัยอะไร
กูว่าที่นั่งอ่ะไม่ใช่ยาย่าว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงไอ้นาย
ไม่ใช่ยาย่าเหรอ
เนี่ยกูจำได้
ว่าใครอ่ะ
โถคนที่ร้องเพลงเกาโวอ่ะ
กาโวกาโวกาโวเหรอ
เพลงฝรั่งอะเพลงฝรั่งใช่ไหม
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
กะโวกะโวนะ
กาโวกาโวกาโวอะใช่เปล่า
กะโวกะโวนะ
กินกินแล้ว
ใช่เปล่า
กับ เฮ้ย
ขอขอนิดขอนิดขอนิดกาโวกาโว
กะโวกะโวนะ
ไม่ใช่
บอส ถ้าบอสร้องบอสก็ยอมรับไปเลย เราจะได้เปิดอัลบั้มใหม่อีกหนึ่งซิงเกิล
ไม่ใช่ มันมันนานแล้ว
อันนี้นานแล้ว โชว์สักนิดบอสโชว์สักนิดนึง เดี๋ยวเผื่อนึก
กระบอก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 ลูกตาตาลักวันที่รักประทานถูกอกถูกใจกระโวจินตลามาใหม่
บอสบอส
กระโวจินตลามาใหม่
บอส อ่ะอันอันนี้ไม่ใช่กาโวแล้วล่ะ อันอันอันนี้แตงโมแตงโมแตงโมแล้วมึง
ช่วยหน่อย.